สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพาเพื่อนๆ และชาว เอฟ ซี ทุกท่าน มารับฟังรับชมคลิปของคิตตี้จัง Channel ในวันนี้นะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกแย่ ไม่ดีอึดอัดติดขัดทุกอย่าง วันนี้คิตตี้จัง Channel แนะนำลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผีบ้านผีเรือน เจ้าป่าเจ้าเขาให้เราเรียกเอ่ยนามกรเลยนะคะ ในวันนี้ หลังจากที่เราตื่นนอนมาตอนเช้า เปิดประตูมาแล้วตรงหน้าบ้าน ให้เราเตรียมธูปเก้าดอกบอกกล่าวเลยนะคะ เดี๋ยวคิตตี้จัง Channel จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะง่ายๆ ขอให้สละเวลาและโอกาสสักนิดหนึ่งนะคะ กล่าวขอพร เพื่อขอเปิดดวงที่เราติดขัดอยู่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นคิตตี้จัง Channel ก็จะเตรียมจุดธูปเก้าดอกก่อนนะคะ บอกกล่าวธูปเก้าดอกนั้น ให้เราจุดแล้วตรวจตราดูให้เรียบร้อยนะคะว่าธูปของเราติดทุกดอกหรือเปล่า ถ้าไม่ติดทั้งหมด จุดไหม้ไปทั้งหมดแปดดอก อีกดอกหนึ่งไม่ติดถือว่าการขอพรในครั้งนี้เป็นโมฆะนะคะ ไม่สำเร็จต้องเริ่มทำใหม่ของวันถัดไปค่ะ นี่นะคะ คิตตี้จัง Channel ได้จุดธูปมาทั้งหมดเก้าดอกตรวจตราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดหมดทุกดอกนะคะ ทีนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะนำพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านให้มาได้รับฟังรับชมคลิปการขอเปิดดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเรานะคะ ให้เรากล่าวแบบนี้เลยนะคะ ตั้งนะโมสามจบก่อนค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ให้เราเอ่ยชื่อนามสกุลของตนเองนะคะ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ ให้เราบอกไปให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ ถ้าอยู่ห้องเช่าก็ให้บอกบ้านเลขที่ณสถานที่ห้องเช่านี้นะคะ กราบขอ เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี ผีบ้านผีเรือนเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ทั้งเอ่ยนามกรก็ดี ไม่เอ่ยนามกรก็ดี บัดนี้ วันนี้ ข้าพเจ้า ขอดวงเปิด ชีวิตเปิด การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างกรรมดี สร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไป สร้างบารมีต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามกรและไม่ได้เอ่ยนามกรมานี้ จงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้พระเจ้ามีเงินเหลือกิน เหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางทำมาหากิน รายล้อมไปด้วยคนดีๆ เจอแต่คนดีๆ เป็นลูกรักขององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปไม่หมดสิ้น มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ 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 นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สาธุ แล้วเราก็เอาธูปนี้ไปปักที่เราเตรียมไว้ในกระถางนะคะ หรือหากใครไม่ได้เตรียมก็ให้ปักลงดินได้เลยนะคะ หากสะดวก แบบนี้นะคะ จะปักในชายคาบ้านหรือนอกชายคาบ้าน เราสามารถทำได้หมดค่ะ เพราะเราได้กราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่มีอยู่ภายในบ้านเราแล้วนะคะ ขอให้ดวงเปิด หากมีเวลาให้สละเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ลองทำดูค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ว่าดีที่ว่าปังคิตตี้จัง Channel ก็จะนำมาทำและแนะนำให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะ คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ มีทั้งคนเชื่อและก็คนไม่เชื่อ เรื่องแบบนี้คิตตี้จัง Channel ก็ไม่สามารถไปบังคับจิตใจผู้ใดได้ เพียงแต่เป็นผู้ชี้แนะแนวทางและเป็นวิทยาทานกายการเผยแผ่ความเชื่อทางด้านนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ